นิยายเสียงเรื่องรักนี้ช่างวุ่นวายของนายไคโร อี พี ที่ห้า ณ ที่หน้าคณะวิศวะ ปกรณ์หนิงและหมึกนั่งอยู่ด้วยกัน ปกรณ์เลยถามหนิงว่า เฮ้ย นั้นน่ะ กูเห็นนะ มึงพาน้องกูไปเที่ยวไหนมา หนิงเลยถามว่า เฮ้ย มึงเห็นเหรอ อุ๊ย กูอุตส่าห์แอบไปแล้วนะเนี่ย ปกรณ์เลยใช้สมุดตีหัวหนิง นี่อย่าบอกนะมึงแอบจีบน้องกูอะ หนิงเลยตอบกลับไปว่า แหม ก็น้องมึงน่ารัก เนี่ยกูก็เพื่อนที่แสนดีกับมึงนะเว้ย รู้จักนิสัยใจคอกันดี นะนะ กูขอจีบน้องมึงนะ ปกรณ์เลยตอบกลับไปว่า แต่มึงจะจีบติดเหรอวะ ไอ้แป้งอะ ชอบไอ้มะขามอยู่นะเว้ย หนิงเลยตอบกลับไปว่า แหม แค่เนี้ยเรื่องจิ๊บจิ๊บ มึงก็ กูอะฝีมือระดับไหนแล้ว หมึกที่นั่งอยู่ก็งงว่าเพื่อนสองคนคุยเรื่องอะไรเลยถามขึ้นว่า นี่กูตกข่าวอะไรหรือเปล่าวะ นี่ไอ้หนิง เดี๋ยวนี้มึงช่างก้าวหน้ามากเลยนะ ขนาดจีบน้องเพื่อนเลยเหรอวะ ปกรณ์เลยบอกว่า มึงอะรู้อะไรบ้าง แหม เห็นตามแต่ลุงแจ็คกี้ลุงแจ็คกี้ของมึงอยู่นั่นแหละ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้โลกเขาไปถึงไหนแล้วไอ้หมึก ทั้งสามคุยกันสักพัก ไคโรก็มาถึง ปกรณ์เลยทักไคโรไปว่า เฮ้ย ช่วงนี้เป็นไงบ้าง ไม่เห็นไปส่งข้าวส่งน้ำน้องมะขามเลย ไคโรเลยบอกว่า ช่วงนี้งานยุ่งจริงๆว่ะ ไหนจะทำงานส่ง ไหนจะต้องไปดูแลนายแบบให้พี่อีก เฮ้ย ช่วงนี้กำลังขาขึ้นของมาวินด้วย รับงานเยอะชิบหาย มีแต่คนติดต่อมาเนี่ย กูแทบไม่ได้หยุดเลย กลับบ้านดึกๆดื่นๆ หนิงเลยถามไปว่า เฮ้ย แล้วทำงานกับมาวินอะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะมึง ระวังนะเว้ย ถ่านไฟเก่าจะคุ ไคโรเลยตอบกลับไปว่า คุบ้าอะไรของมึงล่ะ แหม เรื่องของกูกับมาวินก็จบไปนานแล้วไหมล่ะ แถมยังจบไม่สวยด้วย ดีนะที่มาทำงานด้วยกันได้ ไม่ตีกันตาย ไปไปไม่ต้องพูดมากแล้ว ขึ้นเรียนเถอะ หมึกเลยถามไคโรไปว่า อ้าว แล้วมึงไม่แวะไปหาน้องมะขามหน่อยเหรอวะ ไคโรเลยตอบกลับไปว่า ไม่ล่ะ ช่วงนี้กูเหนื่อยๆว่ะ อีกอย่าง กูหายหน้าหายตาไปสักพัก ไม่แน่ น้องเขาอาจจะคิดถึงกูบ้างก็ได้นะเว้ย ไคโรหันไปหาปกรณ์แล้วบอกว่าแต่ทางมึงอะระวังไว้นะเว้ยเดี๋ยวน้องมึงจะทำคะแนนตีตื้นกูขึ้นมาได้อีกหนิงเลยตอบแทนไปว่าไม่มีทางตีตื้นหรอกเว้ยเดี๋ยวนี้กูไปสกัดดาวรุ่งแล้วตอนเนี้ยกูกำลังจีบน้องแป้งอยู่ไคโรถึงกับร้องฮะมึงเนี่ยนะจีบไอ้แป้งแหมเล่นน้องเพื่อนเลยนะมึงไปไปไปเรียนกันได้แล้วตัดมาทางฝั่งของมะขามที่ช่วงนี้รู้สึกว่าหงอยๆเขารู้สึกว่าเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างเขาคงคิดมากไปเองแล้วมั้งแต่วันก่อนได้ยินแป้งบอกว่าไคโรไปทำงานกับแฟนเก่าด้วยนี่คงไม่มีอะไรหรอกมั้งก็แค่แฟนเก่าแล้วอีกอย่างเขาจะมานั่งเครียดทำไมเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรกับไคโรสักหน่อยไม่เป็นไรหรอกก่อนนอนไคโรก็ยังไลน์มาบอกฝันดีอยู่เลยเขานั่งจมอยู่ในความคิดของตัวเองจนเพื่อนๆสะกิดถามเฮ้ยมะขามมึงเป็นอะไรวะเป็นเอาหนักนะเนี่ยนั่งเหม่ออยู่คนเดียวมาร์คถามแม็กก็เลยบอกว่าสงสัยมันจะคิดถึงพี่ไคโรหรือเปล่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาตามเลยนี่ข้าวก็ไม่มาส่งดูสิมะขามของเราหน้าจ่อยเชียวมะขามเลยตอบกลับไปว่าพวกมึงไม่ต้องมาแซวเลยไม่มาก็ดีละเงียบหูดีกูจะได้มีอิสระบ้างอยากไปไหนก็ได้ไปคนเดียวไม่ต้องมีใครตามตื้อมาร์คก็เลยแซวไปว่าจริงเหรอวะมะขามแหมแต่ถ้ามีความสุขและมีอิสระจริงๆทำไมหน้ามึงถึงไม่แฮปปี้เลยวะเฮ้ยอย่าบอกนะเว้ยว่าคิดถึงพี่เขาอะคิดถึงก็บอกคิดถึงไปสิทำไมจะต้องมาเก๊กด้วยวะแม่งเดี๋ยวหมาก็คาบไปแดกกันพอดีนี่วันนั้นน่ะอย่างแป้งบอกไงเขาทำงานกับแฟนเก่าเขาด้วยนะเว้ยเจอกันทุกวันไม่แน่นะมึงอาจกลับมาสปาร์กกันก็ได้มะขามทำเมินไม่สนใจเพื่อนแล้วตอบกลับไปว่าเรื่องของเขาสิเกี่ยวอะไรกับกูด้วยล่ะเขาอยากคืนดีกับแฟนเก่าก็เรื่องของเขาสิแม็กเลยบอกว่าเฮ้ยอย่าคิดมากเลยยังไงซะพี่เขาอ่ะก็ชอบมึงคนเดียวนั่นแหละเออแล้วตอนเนี้ยมึงได้รับงานเดินแบบบ้างหรือเปล่าล่ะ มะขามเลยตอบกลับไปว่า อืม ก็ติดต่อทางโมเดลลิ่งไปแล้วนะ เนี่ย พี่เขาจะให้เข้าไปคุยรายละเอียดพรุ่งนี้อ่ะ พวกมึงไปเป็นเพื่อนกูหน่อยดิวะ แม็กเลยตอบกลับไปว่า เฮ้ย ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างน่ะ พอดีกูมีนัดกับรุ่นพี่จะไปกินชาบูน่ะ มาร์คก็ตอบกลับไปว่า เออ พอดีช่วงนี้ต้องพาลุงแจ็คกี้ไปออกกำลังกายด้วย มึงไปคนเดียวแล้วกันมะขาม แหม คงไม่มีใครหลอกมึงไปทำผู้ยี่ผู้ยำหรอก มะขามถึงกับส่ายหน้าว่าเพื่อนๆเขา ต่างก็ทิ้งเขาไปหมด เฮ้อ จำไว้เลยนะพวกมึงอะ เห็นแฟนเห็นคนอื่น ดีกว่าเพื่อน วันถัดมามะขาม ก็มาที่โมเดลลิ่งแคโรไลน์ที่เขานัดไว้ มาขอพบพี่แคร์ครับ จากนั้นประชาสัมพันธ์ก็บอกให้เขาขึ้นไปชั้นที่แคโรไลน์อยู่ พอมะขาม พอเขาไปถึงที่ห้องทำงานของแคร์ เลขาก็เชิญเขาไปเข้าไปที่ห้อง พอเข้าไปที่ห้องเขาถึงกับตกใจว่าเขาเจอกับไคโรที่นี่ด้วย ไคโรก็ทักมะขาม อ้าว มะขาม มาทำอะไรหรอ แคร์ที่เป็นพี่สาวของไคโรถามขึ้นมาว่า อ้าว ไคโรรู้จักกับน้องมะขามด้วยหรอ นี่ไงพี่จะแนะนำให้รู้จักพอดี เนี่ยน้องมะขามจะมาเป็นนายแบบใหม่ของโมเราด้วย พอดีพี่ยังหาผู้จัดการส่วนตัวให้ไม่ได้ ยังไงไคโรก็ช่วยพี่ดูแลมะขามด้วยละกัน ไคโรเลยตอบกลับไปว่า ไม่เป็นไรครับพี่ เรื่องแค่นี้จิบจิบเอง อีกอย่างผมกับมะขาม ก็รู้จักกันดีด้วย เดี๋ยวผมดูแลน้องให้เอง แคร์ถึงกับแปลกใจ ที่วันนี้ไคโรแปลกๆ เพราะว่าพอจะให้ช่วยงานแต่ละทีนี่ต้องอิดออด ต้องหาของมาล่อตลอด แคร์ก็ให้มะขามมานั่ง แล้วแนะนำการทำงาน จากนั้นเธอก็ขอตัวออกไปเพราะว่ามีธุระด่วน ยังไง พี่ฝากไคโรด้วยนะ เออ เดี๋ยวมาวินก็เข้ามาแล้ว ดูตารางงานให้มาวินด้วยละกัน ไคโรพยักหน้ารับ หลังจากที่แคร์ออกไป ไคโรก็ถามมะขามว่า ไม่รู้นะเนี่ย ว่านายอยู่ที่โมเดลลิ่งของพี่สาวพี่ด้วย แบบนี้ดีเลย พี่จะได้ดูแลนายด้วย มะขามก็ถามกับไคโรว่า อ้าว ถ้าพี่ดูแลผม แล้วนายแบบอีกคนของพี่ล่ะ พี่จะดูแลไหวเหรอ ไคโรเลยตอบกลับไปว่า แหม มาวินน่ะเขามือโปรอยู่แล้ว ถึงพี่ไม่ได้ไปดูแลใกล้ชิด เขาก็มีคนตามดูแลอยู่แล้วน่ะ พี่อ่ะห่วงเรามากกว่า สักพักมาวินก็เข้าห้องมา มะขามเห็นผู้ชายตัวสูงขาว หน้าตาหล่อเหลาเดินเข้าห้องมา เขาดูก็รู้เลยว่าคนนี้ต้องคือมาวินแน่ๆ ไม่แปลกใจหรอก ทำไมถึงได้เป็นแฟนเก่าของไคโรได้ ก็หน้าตาดีสักขนาดนี้ มาวินที่เดินเข้ามาพร้อมกับผู้ช่วยของเขา ก็ทักไคโรว่า ขอโทษทีนะที่ให้รอนานไคโรพอดีรถติดน่ะ วันนี้มีตารางงานที่ไหนหรือเปล่า ไคโรเลยตอบกลับไปว่า อืม เดี๋ยวฉันเอาตารางงานทั้งหมดให้ไมค์ดูแลละกัน ต่อไปก็จะฝึกไมค์ให้เป็นผู้จัดการส่วนตัวของนายละกันนะมาวิน มาวินพยักหน้ารับและหันหน้าไปมองไมค์ ไมค์เลยบอกว่า ผมจะไหวเหรอครับพี่ไคโร ผมมือใหม่เอง อีกอย่าง พี่มาวินก็ดื้อขนาดนี้ ผมเอาไม่อยู่หรอก ไคโรถึงกับหัวเราะ แหม เดี๋ยวอีกหน่อยก็เชื่องไปเองนั่นแหละ มามา เดี๋ยวพี่เอาตารางงานให้ มาวินก็หัวเราะ และตอบกลับไคโรว่า แหม เชื่องนี่เขาใช้กับหมาไม่ใช่เหรอ แหม เปรียบเทียบเราซะเสียเลยนี่ไคโร ทั้งคู่หัวเราะคิกคักด้วยกัน มะขามที่นั่งอยู่ข้างๆ ได้แต่ทำหน้าเซ็งๆ เขารู้สึกหงุดหงิดใจที่เห็นไคโรยิ้มหัวเราะให้กับคนอื่น เขาคิดในใจว่า จะหัวเราะจะพูดคุยอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้ ไม่เห็นเหรอเนี่ยว่ามีคนนั่งอยู่ มะขามได้แต่คิดในใจ จากนั้นไคโรก็หันมาหามะขาม แล้วบอกว่า อ๋อ พี่ลืมแนะนำไป นี่ นี่พี่มาวินนะ แล้วก็ไมค์เป็นผู้ช่วยของมาวิน ส่วนนี่คือน้องมะขามเป็นนายแบบใหม่ของโมเดลลิ่งเรานะมาวิน หันกลับไปทักทาย อ๋อ สวัสดีครับน้อง แหม หน้าตาน่ารักเชียว พอเสร็จมาวินก็หันไปคุยงานต่อกับไคโร พอทั้งคู่คุยงานกันเสร็จแล้ว มาวินและไมค์ก็ขอตัวรีบไปทำงานก่อน ส่วนมะขามก็ยังยืนหน้าบึ้งอยู่ข้างๆไคโร ไคโรที่เห็นมะขามยืนหน้าบึ้งอยู่ ก็ถึงกับแซวว่า เป็นอะไรหรือเปล่า หิวข้าวหรือเปล่า เห็นยืนหน้าบึ้งเชียว มะขามเลยตอบกลับไปว่า ก็ไม่นี่ ผมก็เป็นแบบนี้ของผมอยู่แล้วนี่ แล้วพี่ล่ะ คุยงานเสร็จแล้วหรือยัง ไคโรเลยตอบกลับไปว่า อ๋อ คุยเสร็จแล้ว เออ เดี๋ยว วันนี้ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ป่ะ เดี๋ยวพี่ไปส่งที่บ้านนะ ไคโรบอกมะขาม มะขามเลยบอกว่า ไม่เป็นไรหรอก ผมเอารถมา ไม่เสียเวลาให้พี่ไปส่งหรอก เห็นพี่ยุ่งๆอยู่ไม่ใช่หรอ ไคโรบอกกับมะขามว่า อ๋อ ถ้าอย่างนั้น มะขามก็ไปส่งพี่ที่คอนโดได้ไหมล่ะ พี่ลืมไปน่ะ ว่าวันเนี้ยพี่ติดรถพี่แคลร์มา นะนะไปส่งพี่หน่อยพี่ไม่อยากนั่งแท็กซี่กลับ ไคโรทำท่าทางออดอ้อนมะขาม มะขามเลยตอบกลับไปว่า จะกลับก็รีบมาสิ ผมรีบกลับบ้าน ไคโรยิ้มแล้วเดินตามมะขามไป แต่ว่าไคโรก็สังเกตว่าทำไมมะขามถึงหน้าตึงๆ โกรธอะไรเขาหรือเปล่า เขาก็เลยถามมะขามว่า เป็นอะไร หิวหรอ นี่ถ้าหิวอ่ะ แวะกินข้าวก่อนได้ไหมอ่ะ พี่ก็หิวเหมือนกัน เนี่ยเห็นสีหน้าเราไม่ค่อยดีเลย หรือว่าโกรธอะไรพี่หรือเปล่า อย่าบอกนะ ว่างอนที่พี่ไม่ได้ไปหาหลายวันน่ะ พอดีพี่งานยุ่งจริงๆ มะขามเลยหันกลับมาตอบ ใครจะงอนพี่กัน พี่งานยุ่ง ก็เรื่องของพี่สิ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมสักหน่อย ไคโรยิ้มและส่ายหน้า แหมไม่งอนก็ไม่งอน ปะปะ นี่ไปคอนโดพี่ไหมล่ะ นี่เดี๋ยวพี่ทำกับข้าวให้กินนะ แต่ว่าต้องแวะซื้อของสดก่อน มะขามเลยตอบกลับไปว่า ไม่ ผมไม่อยากไปคอนโดพี่ อ้าว ทำให้ไปคอนโดพี่ แล้วไปที่ไหน งั้นหาอะไรทานแถวนี้ก่อนละกันเนาะ มะขามไม่อยากเถียงกับไคโรอีก ก็เลยพากันแวะทานข้าว หลังจากวันนั้น มะขามและไคโรก็ทำงานด้วยกัน ทำให้ไคโรรู้สึกดีใจมากที่ช่วงนี้ เขาได้ตัวติดกับน้องมะขาม จะได้รีบทำคะแนน มะขามจะได้เปิดใจให้เขาสักที แต่ว่าไม่รู้ช่วงนี้มะขามเป็นอะไรนะ หน้าตึงๆบึ้งๆ เดาทางไม่ถูกเลย ส่วนทางมะขาม ช่วงนี้เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงได้หงุดหงิดขนาดนี้ก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจตัวเองเลยจริงๆ เขาหงุดหงิดที่เห็นไคโรและมาวินสนิทกัน เห็นสองคุยนั้น คุยกันหัวเราะคิกคักกระซิบกระซาบ ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจ นี่เขาเป็นอะไรไปหรือเปล่า คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง เฮ้อ วันนี้หลังเลิกเรียน มะขามนั่งรอให้ไคโรมารับ แม็กและมาร์คก็ยังไม่กลับ แม็กที่เห็นช่วงนี้สีหน้ามะขามไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยถามขึ้นมาว่า เฮ้ยมะขาม ช่วงนี้เป็นอะไรวะ หน้าบึ้งบึ้งตึงตึง เหมือนกับโกรธใครอยู่ตลอดเวลาเลย หรือว่างานหนักเครียดเกินไปหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวอ่ะ ก็ไม่ต้องทำก็ได้นี่หว่า มะขามเลยตอบกลับไปว่า ไม่หรอก ช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีน่ะ มาร์คเลยแซวไปว่า ช่วงนี้เมนไม่มาเหรอวะ ถึงอารมณ์ไม่ค่อยดี มะขาม จับสมุดฟาดไปที่เพื่อน เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวมึงจะโดน แหม ทำมาเป็นล้อกู แล้วมึงล่ะ อารมณ์ดีนักหรือไงไอ้มาร์ค เห็นนั่งหน้าบูดเหมือนกันแหละ ไม่เหมือนไอ้แม็กเนาะ ช่วงนี้ดูจะ happy นี่ แม็กเลยตอบกลับไปว่า เกี่ยวอะไรกับกูวะ มึงสองคน หน้าบูด หน้าบึ้งเอง แล้วจะยังมาอิจฉาคนที่ happy อีก เฮ้อ พวกนี้นี่ โอ้ นั่นไง พี่ไคโรของมึงมาแล้วน่ะ แม็กบอก มาร์คเลยแซวขึ้นว่า แหม พี่ไคโรนะของไอ้มะขาม แต่พี่ประกรณ์เนี่ย ของน้องแม็กหรือเปล่าครับ แม็กถึงกับอายแล้วบอกเพื่อนว่า มึงอย่าแซวดิวะ แม่ง ไอ้มาร์คนี่ชอบแซวจริงๆเลย มะขามถึงกับถามเพื่อนว่า อย่าบอกนะว่ามึงกับพี่ประกรณ์ แม็กได้แต่พยักหน้า มะขามถึงกับงงว่า อะไรช่วงนี้ เขาทำงานหนักเกินไปหรือเปล่า เลยตกข่าว เพื่อนเขาไปคบกับประกรณ์ตอนไหนก็ไม่รู้ แม็กเลยตอบกลับว่า เป็นไงล่ะ จีบที่หลังดังกว่านะเว้ย เนี่ยเขาเรียกว่ามนรักชาบูเว้ย มาร์คเลยแซวไปว่า อย่าบอกนะ ว่าวันนี้มึงก็จะไปกินชาบูกันอีกอะ แม็กเลยตอบกลับไปว่า เออ ทำไมก็กูชอบกินอะ มีคนเลี้ยง ไม่ไปก็โง่ละ พอปกรณ์และไคโรมาถึงที่โต๊ะ ไคโร ก็ทักมะขามว่า เดี๋ยววันนี้ มีงานที่เดียว ก่อนไปถึงเราไปหาอะไรทานกันก่อนไหม มะขามที่ยังหน้าบึ้งอยู่เลยตอบกลับไปว่า แล้วแต่พี่ละกัน ปกรณ์เลยถามมะขามว่า เป็นอะไรอ่ะ งอนอะไรไอ้ไคโรหรือเปล่า ทำไมหน้าตึงๆอย่างนั้นล่ะ แม็กเลยตอบกลับไปว่า โอ้ ปล่อยมันเถอะพี่ ไอ้พวกคนที่ชอบคิดไปเองอะ ไปเถอะ ผมหิวแล้ว วันนี้เราไปกินชาบูร้านไหนกันดี ร้านไหนก็ได้ครับ ที่น้องแม็กอยากไป พี่ประกรณ์พาไปหมดแหละ ไคโรและมาร์คถึงกับแซว แหม พอเปิดตัวแล้วช่วงเนี้ยจะตามใจแฟนเป็นพิเศษเลยนะ ปกรณ์เลยตอบกลับมาว่า อ้าว ทำไมล่ะครับ ก็ผมอยากเปย์แฟนผมนี่ เห็นไหมล่ะ จีบทีหลังดังกว่า ว่าแต่นายเถอะไคโร เมื่อไหร่น้องมะขาม จะเซเยสสักทีล่ะ เนี่ย พวกพี่น่ะ ไปถึงไหนต่อไหนกันแล้วนะ ไม่อยากพูดละ กลัวคนแถวนี้อิจฉา จากนั้นปกรณ์และแม็ก ก็ขอตัวไปหาร้านชาบูกัน ส่วนมาร์คก็ขอตัวกลับ ก็เหลือแค่มะขามและไคโร ไคโร ที่ยังติดใจว่าทำไมช่วงนี้ มะขามถึงได้หน้าบึ้งใส่เขาจัง หรือว่าทำงานเหนื่อย เขาก็เลยถาม มะขามช่วงนี้เป็นอะไรอ่ะ หรือว่าพี่รับงานให้มะขามเยอะเกินไป ทำให้เวลาพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือว่า งานที่มหาลัยเยอะ บอกพี่ได้นะ พี่จะได้รับงานให้น้อยลงไง ไม่ต้องโหมงานหนักมากหรอก เนี่ย เดี๋ยวสุขภาพเราจะไม่ดีนะ มะขามเลยตอบกลับไปว่า ผมไม่เป็นไรหรอก พี่ไม่ต้องห่วงผมหรอก ไปเถอะ หิวแล้วไม่ใช่หรอ จะได้รีบไปทำงานกัน วันถัดมา ไคโร มาที่คณะของเขา เห็นเพื่อนๆสามคน เขาก็เลยนั่งลงและถามว่า เฮ้ย ช่วงนี้มะขามไม่รู้เป็นไรวะ ตึงๆใส่กูชิบหายเลย ไม่รู้ว่าไปทำอะไรให้โกรธ หนิงเลยตอบกลับไปว่า มึงยังไม่รู้อีกเหรอวะ ว่าน้องเขาเป็นอะไร แหม ขนาดกูไม่อยู่ในเหตุการณ์กูยังรู้เลย ไคโรเลยถามหนิงไปว่า มึงรู้อะไรมา มึงรีบบอกกูเลยนะเว้ย ช่วงเนี้ยกูเดาใจเขาไม่ถูกเลย เอาใจสารพัดแล้วก็ยังไม่ค่อยยิ้มให้กูเลย หนิงเลยตอบกลับไปว่า กูอะสืบรู้ได้ว่า แป้งอะ มันไปบอกมะขามว่ามึงอะ ช่วงที่หายไปตอนนั้นอะ ไปทำงานกับมาวิน ที่เป็นแฟนเก่าของมึงน่ะ แน่นะ น้องมะขามอาจจะหึงมึงอยู่ก็ได้นะเว้ย มึงลองสังเกตดูดีๆสิ ว่าช่วงที่มึงอยู่กับมาวินน่ะ น้องเขามีท่าทางเป็นยังไง ไคโรคิดตามที่หนิงพูด เออ จริงด้วยว่ะ เวลากูคุยงานกับมาวิน กูก็เห็น มะขามชอบหน้าบึ้ง หรือว่าเขาจะหึงกูจริงๆวะ เฮ้ย ไอ้ไคโร มึงมีหวังแล้วเว้ย หมึกเสริมขึ้น ถ้าอย่างนั้น มึงก็ลองลองใจน้องมะขามดูดีวะ ถ้าเขาหึงมึงจริงๆอ่ะ ก็ต้องแสดงอาการกันหน่อยละ แหม ทำเป็นบอกว่าไม่เปิดใจ แต่ว่าเห็นมึงคุยกับใครแล้วแอบหึงแบบเนี้ย มันต้องใช่แน่ๆ กูว่าใช่ หมึกเสริมขึ้น จากนั้นปกรณ์เลยบอกว่า อืม กูก็ถามน้องแม็กมานะ ช่วงเนี้ยมะขามอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่าบอกนะเว้ยว่าโมโหหึงมึงอยู่อะ เฮ้ย เพื่อนเราจะขายออกแล้วเว้ย ไคโรยิ้มและบอกกับเพื่อนๆว่า เฮ้ย แล้วแบบนี้ กูจะทำยังไงวะ ที่จะให้น้องเขาพูดมาว่าชอบกูอะ พวกมึงช่วยกูคิดหน่อยสิ หนิงเลยบอกว่าจะยากอะไร ก็ให้มาวินช่วยดีวะ แหม แบบนี้แหละ เข้าทางเลย นี่เราเริ่มแผนวันไหนอะ หนิงถาม ไคโรบอก เอ้ย กูก็ใจร้อน เดี๋ยวยังไงกูโทรหามาวินก่อนนะเว้ย จะได้เตรียมกับมาวินไว้ด้วย เฮ้ย ขอบใจพวกมึงมากเลยเว้ย ไปปะไปเรียนกัน เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวกูเริ่มแผนเลย เดี๋ยวได้การพาน้อง เขาตกลงเป็นแฟนกูจริงๆนะ กูจัดชุดใหญ่ให้พวกมึงเลย ทั้งหมดก็ไปเรียนด้วยกัน พอตกเย็น ไคโรก็มารับมะขามไปที่โมเดลลิ่ง เพราะวันนี้มีสังสรรค์กันนิดหน่อย พอไปถึง ก็เจอรุ่นพี่นายแบบหลายคน ในนั้นก็มีมาวินด้วย ไคโรที่โทรเตรียมกับมาวินไว้แล้ว เขาก็พามะขามไปนั่งข้างๆมาวิน มะขามที่เห็นอย่างนั้น เขาก็หน้าบูดหน้าบึ้ง คิดในใจว่า อะไรจะห่างกันไม่ได้เลยหรือไง แหม แค่มานั่งกินข้าวยังต้องนั่งใกล้กันอีก แต่เขาก็นั่งลงข้างๆของไคโร จากนั้นไคโรที่เตรียมกับมาวินไว้แล้ว เขาก็พยายามเอาอกเอาใจมาวินสารพัด จนเพื่อนๆ แล้วก็นายแบบทักขึ้นมาว่า แหม ช่วงนี้ น้องไคโรรู้สึกว่าจะเอาใจใส่มาวินเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย อย่าบอกนะว่าสองคนมีซัมติงอะไรกัน มาวินยิ้มและตอบกลับไปว่า แหม คิดมากไปเองหรือเปล่า ไคโรน่ะ เขาก็เอาใจใส่คนอื่นอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วล่ะ จริงไหมไคโร ไคโรจึงหันกลับมายิ้มตอบมาวิน มะขามที่นั่งอยู่ข้างๆ ได้แต่นั่งทำหน้าบึ้ง เขารู้สึกไม่พอใจ ที่ไคโรเอาอกเอาใจคนอื่น สักพัก เขาก็เลยบอกกับไคโรว่า เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะ วันนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายน่ะ พี่ก็ดื่มต่อละกัน ไคโรพยักหน้าและตอบกลับไปว่า อืม ยังไงก็กลับดีๆด้วยล่ะ ถ้าถึงแล้ว ก็โทรบอกพี่ด้วยละกัน ปะ เดี๋ยวพี่ลงไปส่งข้างล่าง มะขามที่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็ยิ่งไม่พอใจเข้าไปใหญ่ เขาคิดในใจ อะไรวะ ทีเมื่อก่อนคอยตามรับตามส่ง แม้แต่พออยู่ใกล้แฟนเก่าแค่นี้ เขาบอกว่าไม่สบายด้วย แล้วก็อยากกลับบ้าน แทนที่จะไปส่งที่บ้าน นี่อะไรมาส่งขึ้นแท็กซี่ มะขาม คิดในใจ รู้สึกหงุดหงิด ไคโรที่สังเกตเห็นสีหน้าของมะขามก็ได้แต่ยิ้ม แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไร จากนั้นเขาก็ส่งมะขามกลับไป พอขึ้นมาที่ห้องสังสรรค์ เขาก็ขอบคุณมาวิน ที่ช่วยเล่นละคร มาวินเลยบอกว่า นี่นายทำแบบนี้ ถ้าน้องเขางอนขึ้นมา ไม่คุยกับนายขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ แหม คุณชายไคโรเนี่ยนะ จะมีแฟนทั้งทีนี่ เฮ้อ แผนการเยอะจริงๆเลย มาวินได้แต่แซว ไคโรยิ้ม และบอกว่า ไม่เป็นไรหรอก เพื่อให้น้องเขาเปิดใจน่ะ ยังไง เรายอมทุ่มสุดตัวอยู่แล้ว